มาชม วิธีเป่าปูน ขึ้นไซโล นี่มาสองพ่วงเลยทีเดียวปูนผง คันหนึ่งก็ทุบได้ประมาณสามสิบกว่าตันประมาณนี้ สายไปจ้ำกับใส่ท่อ เพื่อจะส่งขึ้นด้านบน เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมา จ้ำใส่ ปูนออกมาจากโรงปูนจะมี แต่บางทีเขาจะมีการสุ่มชั่งน้ำหนัก กันอีกที เพื่อความชัวร์นานๆสุ่มกันที สุ่มกันโดยไม่บอก สิ่งอาศัยความเชื่อใจ มีขมัน อันนู้นปั๊มไปแล้ว ยังไม่สำเร็จครับต่อ แกะ แกะยาง ชีวิตเปื้อนฝุ่นอย่างนี้แหละชีวิต นี่แหละชีวิต ไม่ได้กดเชิญใครเข้ามา ไลฟ์ขำๆ อะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ เลิกแล้ว แต่ถ้ามีผู้ใดสนใจก็ลองดูครับเข้ามาชมได้ อาจจะหาดูไม่ค่อยได้จากที่ไหนเท่าไหร่ ลอกลอกลอก ไม่เข้า เป็นท่อปูนผง แต่ได้เป็นร้อยตันนะไซโลหนึ่ง สามสิบ ร้อยครับร้อยขึ้น สามสิบกว่าตันก็ประมาณ สองข้อได้ไหมสองข้อกับอีกหนึ่งกระบวย ตรงกลวยอ่ะน่าจะ ตรงกลวยแล้วก็สองข้อ ประมาณนั้น ใส่ยากอยู่ สำเร็จแล้ว แล้วก็จะ ยางมัดไว้กันกระเด้ง ยางนี่เป็น สิ่งรัดสารพัด ประโยชน์ ตัดเอาครับจากยางมอไซค์ยาง สายรัดมหัศจรรย์ ต่อใส่รถ ถึงไหมเกือบ อ๋อพอดีเลยมั้ย นี่เขาทำกันแบบ ไม่มีลูกมือ นิดเดียวนะ ปีนขึ้นข้างบนน่าจะได้ เอาปะ ทำคนเดียวครับ พอยังเอาอีกหน่อยปะ พอได้พอได้อยู่แล้ว อ๋อ เห็นง่ายแต่ไม่ง่าย ช่วยก็ไม่ได้ครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัว เรียบร้อย เหงื่อท่วมกันเลยทีเดียวนี่ยาง <laughs> ใช้ยางมหัศจรรย์ อย่างในรถนี่แหละแน่นอน ยางสารพัดประโยชน์ ตัดเอาครับ รัดน้ำก็สายน้ำก็แน่น รัดอะไรก็แน่น นี่ลม ตอนลมจะขึ้น เสร็จแล้วมาเปิดวาล์วนี่แม่นบอก นะ พอพอปอนได้ก็เปิดตัวนี้อ่ะ
ล้มหางมันนะ
นะ
ล้มทรง
นี่พอลมเล็มลมได้แล้วก็มาเปิดนี่ใช่ไหม
อันนี้ล้มทรงมัน
อ๋อ
ล้มขอบไป
อันนี้ลมกำลังมา แล้วเดี๋ยวเราต้องเปิดตรงไหนมั่ง
ล้ม
เปิดตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวนี้เปิด
อ๋อเปิดตัวเดียว กับตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ตัวล็อกตัวปูนออก นี่เป่าลม ใช่ไหม
ครับลมหางลมส่ง
ตัวเป่าลม ส่งลมไปนู่นอันนี้ปูนออกตรงนี้ ปกติมันจะซีนอันนี้มาใช่ไหมเข็มขัด
ครับ
ข้างบนก็จะซีนมา บางทีก็มีการเปิดด้านบนเป็นฝาอยู่ข้างบน เปิดเพื่อดูเนื้อปูน เอาใกล้แหละฮะ
ไม่เอาสีมา
อ๋อจริงใช่เนี่ยเนี่ยหน้าตาเป็นเส้นนี้แหละ เข็มขัด เข็มขัดมาจากโรงงาน นี่ปั๊มประมาณกี่นาที ปั๊มกี่นาทีประมาณ
มันไม่แน่นอนหรอกครับ
แค่ปั๊มลมเนี่ยนะ
ครับถ้าวาล์วรั่วก็ช้าหน่อย
อ๋อเหรอ
ถ้าวาล์วไม่รั่วก็เร็วหน่อย
ประมาณกี่นาทีสิบถึงไหม หรือนานกว่านั้น
ไม่นานหรอก
ไม่นานนะไม่ถึงสิบนาทีนะปั๊มลม
นะ ยังไม่ถึง
แต่ว่าเป่าปูนนี่ประมาณสี่สิบได้มั้งนะ
สี่สิบห้าถึงชั่วโมง
สี่สี่ห้าถึงชั่วโมงเป่าถึงจะหมดเนี่ย
ถ้าเร็วหน่อยก็สี่สิบ
อ๋อถ้าเร็วแล้วแต่
ช้าลงหน่อยก็สี่สิบห้า
มันได้ประมาณสองข้อกับอีกหนึ่งกลวยนะใช่ไหม คร่าวๆนะเคยขึ้นไปเคาะดูตอนเสร็จสองข้อกับกลวย
ใช่ใช่ สองข้อเกือบครึ่ง
อ่า
ไม่ถึงสามข้อหรอก
อ่าไม่ถึงสามสองข้อกับกลวยล่าง สักครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง เต้นเต้นจะมีเต้นครับ เต้นเป็นเต้นระบำเลยอ่ะปูนอ่ะ
สามข้อนี่เป่าไล่ลมพอดีนะครับ
นะ
สามข้อแต่ถ้าสองข้อไม่น่าให้เป่า
อ๋อ
มันจะกระชอก
เนี่ยมันจะเต้นตึ๊บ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 
ครับ แม่นยำก็คือสามข้อเป่าได้เลยครับ
อ๋อ
ไม่เต็ม
เนี่ย
ถังเจ็ด
แต่อันนี้ประมาณ
อันนี้ถังเจ็ดสิบห้า
อันนี้ประมาณข้อหนึ่งกับกลวยหนึ่งมั้งอันนี้มัน
ถังเจ็ดสิบห้านี่มันได้เกือบสามข้อแล้วนะครับ
เหรอ
ถ้าถังร้อยมันจะใหญ่กว่านี้นะ
อ๋อ
ครับ
เนี่ยจะเต้นมันจะเต้นระบำ
ถังเจ็ดสิบห้าได้สามข้ออยู่
ดึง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 
เกือบถึงอ่ะ
วอแอะวอแอะวอแอะเนี่ย เต้นได้เต้นได้ อันนี้ลงสอง สองพ่วงกันเลยทีเดียว ประมาณสี่สิบห้านาที อ่าสวัสดีครับ เรียบร้อยเอาไปกินข้าวมาเหรอ โอ้ไว้อย่างนี้เลยถังน้ำมัน นี่ถังน้ำมันโอ้โหกี่ลิตรเนี่ยเติมที เกินสองร้อยลิตรใช่ไหม พอๆนะ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบลิตรโอ้โห เติมทีเต็มถังไหม
ก็ถ้าไปไปไกลๆก็เติมเต็มครับ
เหรออ๋อ สามร้อยกว่าลิตรโอ้โหกี่กี่กี่เท่าไหร่เนี่ยหมื่นเท่าไหร่เนี่ย
ก็ สามร้อยกว่าลิตรก็
ตอนเนี้ย
หมื่น
ตอนนี้หมื่นกว่าแล้วเนอะตอนนี้เนื้อแพงอ่ะ
กว่า เพราะมีถังสองถังครับ อันนี้สามข้างล่างสี่
อ๋อมี อ๋อมีถังล่างด้วยโอ้โห รู้กันเป็นเลยว่าเติมเยอะอ๋อถังลมอยู่ข้างล่าง เนี่ยเพื่อนฝุ่นจะมีฟุ้งๆหน่อย ใกล้ละกี่ปอนด์แล้วกี่ปอนด์ต้องถึงกี่ปอนด์ ห้าปอนด์ใช่ไหม ใกล้ละ เดี๋ยวห้าปอนด์ถึงจะเป่าได้ วิธีเป่าปูน จะมีฟุ้งเหมือนกันเนี่ย มีลมรั่วเหรอ
ครับมัน
แสดงว่ามีช่องไหนรั่วไม่เห็น อ้าว อ้าวรั่ว ยังไม่ทันเป่าเลยทำไมรั่ว เกิดอะไรขึ้น ถึงว่ามัน
ปิดปั๊มปิดปั๊ม
ว่าเมื่อกี้เห็นเริ่มฟุ้งยังจะทักอยู่มันฟุ้งอะไร อืม รั่วครับเป็นเรื่องนะ ไม่เห็นไม่เห็น อ้าวยังไม่เปิดมันทำไมออกมาได้ไงอ่ะ
เบามันรั่วครับ
เหรอ คนทิ้งอันนี้คือเรียกว่าอะไรอุบัติเหตุ โอ้นี่ถ้าไม่ดูนี่หมดเลยนะเนี่ย นะ เกิดอุบัติเหตุขึ้น วาล์วรั่ว เอาเป่าอะไรทิ้งข้างบน เริ่มใหม่เลยเหรอ
มันพักไว้ไม่ได้
เป่าลมทิ้งใหม่ ถึงกับเริ่มใหม่เลยทีเดียวเชียว โอ้โห เรื่องเลยออกไป ออกไปเยอะเนี่ย แล้วตรงนี้มันปิดแล้วเหรอทำไมมันยังออกมา
ดีแล้วครับวาล์ววาล์วลูกยางวาล์วไม่ดีครับ
เอาเหรอ เรื่องออกไปหลายกิโลเนี่ย
สายมันตึงปกติเราหักได้ครับจับสายหักได้สายมันตึงเราหักไม่ได้
เหรอ
ตรงนั้นจะใกล้ไม่ได้อันตราย
อ๋อ ถ้าเข้าไปมันจะพ่นออกมาเลยใช่ไหม
พ่นเข้าตาเนี่ยของผม ของผมเข้าหน่อยเดียวเอง
อืม เหรอ
ผมก็จะละจะละใจก็ไปล้างไปอะไรปกติ ใส่ยางด้วย มันรวมมันรวม
โอ้โหนั่นมันออกไปเยอะเลยเนี่ย
ตะกอนไม่ดี
เป็นเรื่องแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เปิดแรงๆก็ได้ลมข้างบนหลังกัน เนี่ยสายมันตึงมันหักสายไม่ได้
ถอยหลังมาก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ้าไปอีกนานไหมเนี่ยพอจะหมด โอ้โหเป็นเรื่องเลย เออ ต้องเปิดแรงๆดิ เอาลมทิ้ง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ นี่แหละแล้วก็ เหตุฉุกเฉิน ระหว่างการทำมาหากิน เหตุฉุกเฉิน ระหว่างการทำมาหากิน เกิดเกิดเหตุครับ วาล์วรั่ว ปล่อยลมทิ้งใหม่ วาล์วรั่วปูนทะลัก ออกไปหลายกิโลเนี่ย
ลมครับ
ถ้าเป็นเหตุ
ก็
นี่หลายกิโลเป็นร้อยกิโลหรือเปล่า
ตัวปูนไม่ถึงร้อยหรอกครับเป็นลม
เอาเป็นลมใช่ไหม
ครับลมพุ่งเพราะว่าวาล์วปูนปิดไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ที่ออกนี่คือของค้างค้างสายเฉยครับ
อืม
ของค้างอยู่ในสาย
ที่เห็นแรงๆนั่นคือลม
อ่า
ควัน แต่ออกมาจริงๆประมาณน่าจะห้าสิบกิโลได้มั้ง
ครับ
ถุงหนึ่งอ่ะ
ครับมันเป็นไอ้ปูนในสายเฉยครับปูนในถังมันปิดวาล์วอยู่
อ๋อ รั่ว
เนี่ย
เพิ่งเจอเหมือนกันนะครั้งแรก เจอบ่อยไหม ฮะเจอบ่อยไหมแบบนี้
ครับ เหตุการณ์แบบนี้ไม่มัน ไม่บ่อยหรอกครับ
เหตุสุดวิสัย
ครับ
นานๆเจอทีนี่เจอตั้งทำมาก็เพิ่งจะเจอนี่
ไม่ได้
ยางมันไม่ดีมั้ง
ควรจะเรียนออกครับ
เรียบร้อย
ผมก็ไม่ใส่
เดี๋ยวต้องเริ่มปั๊มใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ยางเหรอ
ไอ หัวจรวดมันใหญ่ครับ
เหรอ
ถ้าใส่ยางมันพอนิดเดียวควรจะควรจะหล่น
อืม อ่าแล้วปกติคันอื่นก็ได้ทำไม
ผมมาผมถอดทุกเที่ยวครับแฟนเนี่ยหัวมันใหญ่เข้าไม่ได้
อันนี้ เหรอ เหรอ
ผมก็ไม่ได้ใส่ยางนะครับ
ช่วยป่ะต้องช่วยเขาป่ะ
ครับ
ไม่ไหว งานงอกเรียกงานงอกนานๆจะเจอที นี่ปูนเต็มเลย ปูนมันน่าจะประมาณถุงหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ยังเต้นไม่เลิกครับ Are you ready? อันนี้ใกล้เสร็จแล้วมั้งเนี่ย เกินครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่สองมือร่วมแรงแล้ว เริ่มใหม่เลย เริ่มปั๊มใหม่ ปล่อยลมทิ้งไว้หมดแล้ว ยังยังปั๊มกันอยู่ อยู่ไหม ก็ล็อกด้วยยางเหมือนเดิม ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มีผิดหวังมีสมหวัง
นี่เปิดน้ำยังไงครับ
น้ำ
เปิดน้ำยังไงครับ
น้ำต้องไปนู่นเลยทำอะไรอ่ะล้างเหรอ
ข้างในนะครับ
จะล้างเหรอ อ๋อล้างตัวล้างตัวนู่นล้างน้ำนู่นดีกว่า ข้างข้างบ้านอ่ะ ต้องก๊อกน้ำข้างบ้านมุมบ้านอ่ะ นี่ยังเต้นไม่เลิก เริ่มอีกรอบหนึ่ง หมดไปประมาณนี่แหละหนึ่งถุง เกือบห้าสิบโลประมาณห้าสิบกิโลได้มั้ง เริ่มใหม่ ปิดเครื่องปั๊มใหม่ เดี๋ยวก็จะปล่อยปูนขึ้นไปนู่นละ อันนี้พระจันทร์ใกล้เต็มดวงแล้ว พระจันทร์ลายกระต่ายหรือเปล่า จะรั่วอีกไหม
ตัวใส่ไม่ได้
อืม มุมสวยนะจันทร์ด้วย ประมาณนี้เดี๋ยวก็ปล่อยปูนตรงนั้นมาแล้วก็จะเข้าไปประมาณสี่สิบกว่านาที โอเค โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับ บ๊ายบาย ไม่รู้มีใครติดตามชมมั่ง เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับผม